ครับเราคุยถึงเรื่องธุรกิจพลอยที่พักที่คลิปที่แล้วได้ว่าทำแล้วขาดทุน ความจริงแล้วมันเกิดจากอะไรบ้างจุดที่หนึ่ง ซื้อก้อนแล้วเผา เอามาแปรสภาพไม่ได้ดังคิด แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งพอไปเผาก็มีปัญหารั่วไหลนะครับเราต้องไปจ้างเขาเผาก็มีเหมือนกัน มีปัญหารั่วไหลจากขั้นแรก จากคนที่เรา ทำงานด้วยสองจ่ายออกไป พนักงาน ก็ ไม่ซื่อสัตย์ก็มีนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องพลอยกลับมาไม่เหมือนเดิม แล้วก็ข้อที่สามก็คนเดินพลอยก็มีปัญหาเรื่อง ไว้ใจได้ไว้ใจไม่ได้ ขายได้ราคาแล้วก็ไม่ยอมขายหรือว่ามีการ วิธีกรรมต่างๆจะพูดง่ายๆว่าแล้วแต่ จะมีวิธีการอะไรที่ทำให้พลอยกลับมาไม่เหมือนเดิมมั่งต่อแล้วไม่ขายได้ราคา บอกให้ไปขายแล้วไม่ขายมั่งอะไรเงี้ย หรือว่าเรียกว่าเหยียบกันนะเหยียบ อันนี้ก็ เป็น เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของมีค่านะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ว่าถึงว่าทุกคนถ้าขายพลอยได้โดยตรงกับพ่อค้าคนใช้โดยตรงเลยกับคนใช้โดยตรงหรือขายกับบริษัทโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านบล็อกเกอร์ไม่ต้องผ่านคนเดินเนี่ย เราจะพอมีเหลือนะครับพอจะได้ ขายได้กำไร ตอนนี้เรา คุยเรื่อง พลอยเนี่ยบางครั้ง ทำไมคนทำแล้วรวยบางคนตัดพลอยมาครึ่งๆแนวความคิดไม่เหมือนกันการตัดสินใจไม่เหมือนกัน ลักษณะบุญ บารมีไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า พลอยหมู่หนึ่งบางมาตัดนะแบ่งครึ่งเลยเงี้ยแบ่งครึ่งเลยเอามาล็อกหนึ่งแบ่งครึ่งไปเลย อีกคนหนึ่งทำกำไรอีกคนหนึ่งทำขาดทุน นะครับมันเป็นเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับโชคชะตาด้วยเหมือนกันนะการทำธุรกิจพลอยเนี่ย ถ้าเรามีโชคชะตาดวงหรือว่าดวงดี ทำยังไงมันก็เข้าล็อกนะครับ เข้าล็อก ทำมั่วๆทำไปตามความรู้เท่าที่ทำได้กับดีบางคนวิชาการมากกับ พลาดก็มีนะครับบางทีรู้ทั้งรู้ ว่าคนนี้เก่งแต่ทำไมพลาดเพราะว่า วิชาการมากเกินไปก็ดวงเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับบุญนะครับ ถึงว่านะ ทำธุรกิจก็ไม่แน่นอน เพราะดวงคนเรามันไม่เท่ากันถึงว่าต้อง เรื่องศึกษาในการสร้างบุญด้วยการทำธุรกิจไม่ใช่ทำงานอย่างเดียว หรือประกอบธุรกิจอย่างเดียวลืมสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อสุดท้ายบุญหมดธุรกิจก็ตกตามเพราะธุรกิจมันมีบุญหนุนนำทำให้คนได้ร่ำรวยธุรกิจก้าวหน้าไม่ติดขัดมันเกี่ยวกับบุญกุศลนะครับมันไม่ใช่ อะไรความรู้อย่างเดียวเงินทุนอย่างเดียว อะไรก็เกี่ยวข้องกันหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวข้องในเรื่องบุญกุศลเรื่องกรรมเวรนะครับ วันนี้ก็ขอคุยเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า อยากจะทราบข้อมูลก็โทร 087-1505601 ร้านเจนาเชยจันทบุรีครับ